We lost our minds in the darkness of night. We live to die. We lose our souls every day. We lost.
โอเค วันนี้ ผมก็จะมีเรื่องที่จะมา อธิบายนะครับ สำหรับเรื่อง สมาชิก VIP มันทำไมถึงต้องเป็นสมาชิก VIP ถึงจะมา ข้างบนนี้ได้นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลย สมาชิก VIP ทั่วไปปกตินะ ปกติของเราอ่ะ มันจะ มีรางวัลแค่การล็อกอินใช่ไหมล่ะ ตรงเนี้ย เราจะได้รางวัลแค่ส่วนนี้เท่านั้นไง แล้วทีเนี้ย เหมือน ทาง GM หรือผู้พัฒนาเกมอ่ะเขาเพิ่มบทบาทให้ทาง VIP มากขึ้น ก็ คนที่เป็น VIP ก็จะได้สิทธิประโยชน์มากขึ้น กว่าปกติ ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมมันถึงมีการแบ่งชนชั้น ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะ คือส่วนหนึ่งผมว่ามันอยู่ที่ตัวผู้เล่นมากกว่าเนาะ ถ้าจะให้มองภาพรวมว่า VIP มันคุ้มไหมกับการเติม ในราคาของคนไทย อันนี้ผมก็บอกว่ามันคุ้มนะ เพราะว่า ถ้าคุณเติมใช่ไหมล่ะ 1 ที่คุณเติมของ Android จะแตกต่างกับ iOS นะครับผม ก็ iOS จะอยู่ที่ 149 บาท แต่ส่วนของ Android จะอยู่ที่ 179 อันนี้ก็ แล้วแต่คนเนาะว่าใช้โทรศัพท์รุ่นไหนกัน ส่วนของผมก็ใช้ Android เนาะ ก็เติมไป 179 บาทสำหรับ VIP ก็ถ้าเติมเพิ่มอีก 30 วันก็ 179 บาทเหมือนเดิม เนาะ แล้วถามว่ามันคุ้มยังไง คือถ้าเราเอา 179 บาทไปเติม เพชรธรรมดา มันจะได้แค่ 1,000 เม็ดนะฮะ ก็ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าการที่เราได้มา 3,000 เพชรต่อเดือนมันคุ้มกว่าจริงๆ เอาให้คุณคิดภาพรวมก็เก็บตังค์วันละ 10 บาทอ่ะ เก็บตังค์วันละ 10 บาท 10 บาท เติมเอาแค่ ประมาณ 10 วันอ่ะ ประมาณ 10 18 วันอ่ะ เก็บได้ละ 180 บาท ก็เติมไป มันก็คุ้มละ 30 เพชร เอ้ย 3,000 เพชรอ่ะ ยังไงก็คุ้มนะ ก็ลองคิดดูดีๆว่าโปรไหนมันคุ้มกว่ากัน แต่ถ้าถามว่าจะให้เติมช่วงไหนของการซื้อของ VIP นะ ผมแนะนำว่าให้เติมช่วงที่มัน เรียกว่าไงดี คือของในตัวคุณอะ ให้เงินกับเพชรของคุณพร้อมแล้วก็ค่อยเติมทีเดียว แล้วก็มาซื้อของพวกเนี้ยเอาให้หมด เพราะว่าถ้า VIP หมดแล้วเราก็จะขึ้นมาไม่ได้แล้วถูกไหม เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเติมแล้วคุณก็ต้องซื้อของพวกเนี้ย ให้ครบ เพื่อที่จะทำให้แบบว่า VIP รอบแรกของคุณก็คือซื้อของครบแล้ว ประมาณนั้น ก็สำหรับ VIP มันก็มีประมาณนี้แหละเนาะ ส่วนมันมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นไหม มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นนะ เอาง่ายๆคือมันเป็นแค่โซน VIP อ่ะ ก็คือเหมือนกับว่า ให้ลองนึกภาพตามพวกเกม แบบ เกมอะไรเดียวประมาณว่าเกมที่พวกมันมี Valor Plus อะไรพวกเนี้ยอ่ะ ที่มันเป็นพวกที่เติมแล้วก็มันจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมอ่ะ ให้มองเป็นภาพเกมพวกนั้นดู ว่าแบบ VIP มันก็จะประมาณนั้นเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ย เราจะเสียเงินนะ เสียเงินในเกมด้วย แล้วก็ต้องมาแบบเก็บเวลไง สำหรับคนที่แบบว่ามาเก็บเวลในที่ที่นี่มันก็ได้เหมือนกัน ถ้าคนที่แบบของมันไม่มีอะไรจะซื้อแล้วนะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ